มันไปล็อกหัวกระดูกไว้
อ๋อเส้นเอ็นไปล็อกหัวกระดูกตรง
ก็ตัดเส้นที่มันล็อกหัวกระดูกออก
ครับ
แล้วเส้นมันมันไม่มันไม่ล็อกมันก็จะดึงไอ้นี่
อืมเรียบร้อยนะครับน้อง เจ้ามีสุขนะครับ
ไปไป
ไปเร็ว
เนี่ย นี่ ก็ไม่ลากแล้วนะ
อืม
มีสุก
ก็จะมีแผลหน่อยเดียวนะครับก็เหมือนกับเรา
มีสุก
ก็จะมีหน่อยหนึ่ง
เหมือนกัน เอาเดินอีกหน่อยลูก ให้ดูก่อน
ยกแล้วนะ
ลุกได้
ธรรมดามันจะลากเลย
ลากเนาะ ลาก วัวหน้าแดงตัวขาวตัวเทาหน้าแดง
นู่นข้างในนะ
เออไม่มีเขาครับหนุ่ม
โอ้โห ไปเถอะไปแล้วลูก
<laughs> ก็อีกแม่หนึ่งครับก็จะให้หมอกบล้วงดูนะครับว่า ท้องทิพย์หรือท้องจริงนะครับ
นี้ก็ได้ นี้ก็ได้อันไหนไปแล้ว
นี่ครับ
ไปยัง
เป็น แม่ที่ แม่สาวนะครับแม่สาวเป็นแม่สาวนะครับ สามขวบนะครับ
อืม
ข้าวทิพย์ เดี๋ยวให้หมอเขาดูนะลูกว่าท้องจริงเปล่า เนี่ยผมก็ต้องฉีดแล้วเดี๋ยวตอนนี้แม่นี้ก็เริ่มเป็นแผลละหลัง ถ้าใช้พวกไอ้ อะไรนะหมอ อ่าไดไดเซกตินอะ ลาดหลังอะ
อ่าได้ค่ะได้
มันจะได้นานไหมฮะ
ก็มันก็จะคุมอยู่ประมาณ สี่ถึงหกเดือนอ่ะ
อืม
ไอเอ็กซี
น่าจะดีกว่าพวก
ยาฆ่าพยาธิ
น่าจะดีกว่า
คือคือ ส่วนไซเลคตินอาจจะเป็นการป้องกันในส่วนของร่างกาย
อ๋อ
อ่าในส่วนหนึ่งเราก็ต้องลดปริมาณแมลงด้วยการใช้ สารเคมีข้างนอกด้วยมันต้องใช้คู่กัน
อ๋อ ต้องใช้คู่กันเนาะ
ใช่ใช่
ครับต้องใช้คู่กันนะครับ
เพราะว่าไซเลคตินอ่ะมันป้องกันร่างกายแต่ว่ามันไม่ได้ป้องกันการกัด เพราะว่ามันมันแมลงมันได้รับรู้นะว่าในร่างกายมียาแต่ว่ามันก็มากัดกัดการกัดทุกครั้งมันจะเกิดความรำคาญ
อ่าอ่า ครับ
มันก็จะทำให้วัวผอมได้เพราะว่าหนึ่งมันอยู่ไม่สุขมันไม่ได้พักผ่อนอย่างเงี้ย
อืม ใช่ไม่ได้นอนด้วยเนาะถ้าถ้าเราไม่ได้ฉีดตัว
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องทำควบคู่กัน
ไล่แมลง ระวังนะครับหมอกบระวังนะครับ
ระวังลูก
ก็จะ
ให้มันเชือกกัดจังหวะ
งานฉลาดมาเข้า
มันก็รู้แล้วเนาะ
ตอนแรกก็สองเคสนะครับกลายเป็นว่าสามเคสละ
เอาทิพย์
ในข้อผมนี่ก็ ไหนๆมาแล้วฮะ
มันต้องโยน
นานนะครับ
พร้อมโยน
หัวหมอจะมานะครับเพราะว่า
วางหน้ามาแล้วพร้อมโยน โอเค
ใช้เวลามาก
อ๋อต้องดู ช้าๆเข้ามือไหนก็ได้
นะครับจับได้แล้วนะครับ
เข้าข้างนี้ก็ได้ข้างล่างก็ได้จะได้ท้อง เจอลูกตรงนั้นแหละ เอาปล่อยปล่อยปล่อยไม่ต้องล้างอย่าล้างกันอย่าล้างกัน เอามาตรงนี้ก็ได้นี่ เอารางอาหาร เสารางอาหาร
บอกหนุ่มทำแบบนี้ว่าผมหลับสบายดีเลยครับพี่เวลาไปนอน
ไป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  ลุก อ่ะไล่เชือกมาเอาเข้าเสานั้นก็ได้ มันก็จะมีอะไร
ก็จะดื้อๆหน่อยนะครับ
วิ่งละมันจะวิ่งทำไมฮะ ข้าวทิพย์ทานข้าว
ไปลูกไป ไปลูกไปข้างหน้า ไปลูกไปไปไป หรือว่าขยับแล้วต้องมี
วัน
ไปเรื่อยๆไปลูกไปเดินหน้าไป ไปเรื่อยไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปลูกไป เร็ว
ถ้าดูตามรูปร่างนี่หมอคิดว่าท้องไหม <laughs>
วัวสาวเนาะมันก็อ้วนมันก็สวย แต่ท้องก็ได้
เนี่ยแหละแม่เขาครับแม่นั้นนะแม่นวลนะ แม่ริมเสานู่นนะครับอ่า
อ๋อ เรื่อง โอเค
เนี่ยต้องแรงต้องแรงหนุ่มอย่างนี้นะ
นิดเดียว ใจเย็นลูก
ระวังหนุ่มนะระวังด้วยนะ
เรามากระชากเสียง
เขา
พอ
ไม่ธรรมดาแม่เนี้ยเขาดื้อ
อ่ะพอ ทันรอบนึงเลย เออ แล้วก็เชือกมานี้
พี่เขาจะดูให้หมอจะดูให้เฉยลูกไม่ได้ทำอะไร
เอาข้ามหนองด้วยข้ามหนองแล้วก็พาไปไม่ต้องลงมายกเชือกข้ามหนอง แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
คุณหมอเคยไป ยู เอ็น ไหมครับ
ยังไม่เคยเลยค่ะอยากไปอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไกลหรือเปล่า
อ๋อ อันเนี้ยห่างประมาณสามสิบโลครับ
สามสิบกิโล
จากคอกผมเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามีเวลาถ้าติดอีกคอกนึง อาจจะทักหาพี่พรไปเยี่ยมพี่พร
ใช่ใช่
อ่ะดึง สั้นไปไหม อ่ะได้ไปลูกไป ไปลูกไปนิดเดียวลูกเราได้นิดเดียว
อันนี้ก็จะล้วงนะครับข้าวทิพย์ก็จะล้วงดูว่า ท้อง ท้องทิพย์ท้องจริง
เชือกแน่นๆตรงนี้
วันนี้ฉลาดมาก <laughs> เหนื่อยหน่อย
ฝั่งนู้นก็ได้
ไปไหน
ใกล้ขาเรา
I want nobody but you. I want nobody but you.